สวัสดีครับเพื่อนๆชมเลยนะครับเย็นนี้ ชมเลยนะครับ อ่า สวยงามไหมครับเพื่อนๆ สวยงามไหมครับ ผมตั้งชื่อมันว่าเจ้าสะเก็ดดาวเหนือนะครับ เจ้าสะเก็ดดาวเหนือนะครับ อันนี้เราปลูกลงดินนะครับ สวยงามมากนะครับ เจ้าสะเก็ดดาวเหนือ ดูนะครับ เจ้าสะเก็ดดาวเหนือ ขนนกสวยงามชัดเจนนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ทักมาพูดมาคุยเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ หก หนึ่ง เก้า สาม สอง นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ กอใหญ่นะครับกอใหญ่ ชัดๆนะครับ